วันนี้คุณจุลพันธ์ขณะที่สายตาทั้งประเทศนะครับนักข่าวเศรษฐกิจนะครับหรือว่านักข่าวการเมืองจับตาว่าที่กระทรวงการคลังวันนี้คณะอนุกรรมการที่ทำเรื่องการแจกเงินจะมีข้อสรุปว่าอย่างไรปรากฏว่าคุณจุลพันธ์บอกว่าวันนี้ไม่มีประชุมแล้วนะครับเหตุผลที่วันนี้ไม่มีประชุมแล้วเพราะมันต้องมีการเลื่อนไปก่อน มันเป็นไปได้ยังไงครับการประชุมใหญ่อย่างนี้วันที่31ตุลารัฐบาลประกาศว่าทุกอย่างจะชัดเจนวันนี้คือวันที่19ตุลาห่างกับ31ตุลาเพียงแค่12วันไม่ถึง2สัปดาห์แล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่การประชุมในระดับอนุกรรมการมันจะเป็นข้อเสนอไปยังคุณเศรษฐาซึ่งจะเป็นประธานกรรมการชุดใหญ่ว่าจะเอาอย่างที่อนุกรรมการเสนอหรือไม่ถ้าวันนี้อนุกรรมการไม่มีคณะกรรมการชุดใหญ่ก็มึนไม่รู้จะเอายังไงต่อไปนะครับเพราะวันนี้มันกลายเป็นว่าในที่สุดคุณจุลพันธ์ประกาศนะครับว่าไม่มีการประชุมนะครับเหตุผลที่ไม่มีการประชุมฟังดีๆนะครับคุณจุลพันธ์พูดเอาไว้ว่า เหตุผลที่ไม่มีการประชุมเพราะว่าฝ่ายเลขาคณะอนุกรรมการประชุมกันเมื่อวานเลขาประชุมเมื่อวานนะครับวันที่7เลขาไม่มีข้อสรุปในบางประเด็นพอเลขาในวันที่17ไม่มีข้อสรุปใน บางประเด็นนะครับเลขาอนุกรรมการก็เลยไม่มีอะไรจะมาเสนอคณะอนุกรรมการเมื่อเลขาไม่มีอะไรมาเสนอคณะอนุกรรมการอนุกรรมการก็เลยบอกว่างั้นก็ไม่รู้จะประชุมยังไงขอเลื่อนการประชุมไปก่อนตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นปริศนาว่าตกลงเลขาอนุกรรมการเนี่ยไม่มีข้อสรุปเนี่ยแปลว่ามีเรื่องที่เห็นไม่ตรงกันใช่หรือเปล่ามีเรื่องซึ่งเจอต่อที่ยังคิดไม่ออกใช่หรือเปล่าแล้วก็ทำให้เลขาอนุกรรมการเนี่ยปิดดีลไม่ได้ครับมีข้อเสนอต่อคณะอนุกรรมการไม่ได้แล้วกลายเป็นช่องทางให้อนุกรรมการบอกว่านี่ไงล่ะเลขาอนุกรรมการยังไม่พร้อมดังนั้นอนุกรรมการยังไม่ต้องประชุมเมื่ออนุกรรมการไม่ต้องประชุมก็ไม่มีอะไรบอกคณะกรรมการคณะอนุกรรมการเอาตัวรอดแต่ถ้าเป็นแบบนี้ความกังวลต่อนโยบายแจกเงินนะครับความกังวลต่อความไม่ชัดเจนของนโยบายมันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นนะครับคุณจุลพันธ์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวก็ชัดนะครับเดี๋ยวก็เคลียร์ไม่ต้องกังวลนะครับมีเรื่องให้เคลียร์แน่ๆนะครับที่ไม่ประชุมวันนี้นั้นไม่ใช่เพราะถูกวิจารณ์เยอะนะครับแต่เป็นเพราะข้อมูลบางอย่างยังไม่มีนะครับเป็นเพราะข้อมูลบางอย่างยังไม่มีรัฐบาลยืนยันนะครับว่านโยบายนี้ไม่ใช่นโยบายสังคมสงเคราะห์เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจดังนั้นถ้าฟังคุณจุลพันธ์แนวทางที่จะให้นโยบายนี้ใช้เงินกับคนจนอย่างเดียวนั้นน่าจะไม่ใช่แนวทางรัฐบาลนี้แนวทางนี้น่าจะให้เงินทุกคนคุณจุลพันธ์ก็จะได้ด้วยคุณเศรษฐาก็จะได้ด้วยคุณอนุทินก็จะได้ด้วยคุณสมศักดิ์คุณสุริยะคุณทักษิณคุณแพทองธารนะครับคุณพิธาคุณธนาธรหรือแม้กระทั่งผมเองก็จะได้ด้วยซึ่งทั้งหมดนี้ไม่มีใครควรจะได้แม้แต่บาทเดียว ทั้งหมดนี้คือคนมีตังค์ทั้งหมดนี้ร่ำรวยกว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศกลายเป็นว่าณเวลานี้ทิศทางเดียวที่ชัดเจนในฝั่งรัฐบาลคือให้ทุกคนคนรวยก็ให้เพราะคุณจุลพันธ์วันนี้ย้ำอีกครั้งนะว่ามันไม่ใช่นโยบายสังคมสงเคราะห์นะครับ เรื่องของอาชีพนะครับที่คนจะใช้เงินยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางอาชีพยามหรือรปภ.เขาต้องไปใช้เงินตามบัตรพื้นที่ที่มีสำเนาบัตรประชาชนทำภูมิลำเนาทำยังไงคุณอาจารย์จุลพันธ์บอกว่าก็ฟังเรื่องนี้อยู่นะครับรัฐบาลพยายามจะทำให้ทันปีใหม่ทุกคนจะได้มีโอกาสกลับไปใช้เงินตามภูมิลำเนานะครับ นักข่าวถามต่อว่าเอาแล้วถ้าผู้ป่วยติดเตียงจะทำยังไงคุณจุลพันธ์บอกว่าถ้าเป็นเคสผู้ป่วยติดเตียงนั้นอาจจะมีการเปิดประตูเป็นทางเลือกให้เฉพาะบางกรณีดังนั้นใครที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับรัฐบาลเห็นใจนะครับจะมีช่องทางให้ส่วนรปภ.เดินทางไปใช้เงินใช้ทองไม่ได้รัฐบาลยังไม่มีช่องทางให้นะครับว่าสำหรับอาชีพรปภ.จะทำอย่างไรก็เอาใจช่วยพี่ๆรปภ.ทุกคนนะครับรปภ.รายได้ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับโอกาสในการใช้เงินรัฐบาลบอกแล้วว่าให้คนรวยได้ด้วยส่วนคนจนอย่างรปภ.จะทำอย่างไรยังไม่รู้นะครับกระแสการกู้เงินจากธนาคารออมสิน สำคัญนะครับเรื่องนี้กระแสการกู้เงินจากธนาคารออมสินมาใช้แจกเงินเอาจริงหรือไม่อย่างไรคุณจุลพันธ์ไม่ได้ปฏิเสธนะครับแต่คุณจุลพันธ์วันนี้บอกว่าเรื่องของการแจกยืมเงินจากธนาคารออมสินมานั้น วันนี้ยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้มีการคุยกันแต่ไม่มีการปฏิเสธนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับว่าในที่สุดจะมีการปฏิเสธไหมเพราะคำตอบคุณจุลพันธ์คือยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยไม่ได้แปลว่าไม่ทำนะครับแปลว่ายังไม่ได้คุย ส่วนจะทำหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่ทำน่าจะพูดว่าไม่ทำแต่ถ้าบอกว่าไม่คุยคนจะสงสัยว่าเดี๋ยวทำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจน่าติดตามนะครับแล้วคุณจุลพันธ์โดนนักข่าวถามอีกว่ามันจะมีการฟอกเงินมันจะมีหัวกับการหัวกับร้านค้าหรือไม่รัฐบาลก็บอกว่าไม่มีทางมีอย่างแน่นอนนะครับเรื่องแหล่งที่มาของเงินนะครับคุณจุลพันธ์บอกว่าอาจจะไม่ได้มาจากแหล่งที่มาเดียวนักข่าวขยี้ต่อว่าตกลงการกู้เงินจากออมสินจะเป็นหรือเปล่าคุณจุลพันธ์บอกว่าอย่าเพิ่งถามยังไม่สามารถตอบได้อยากให้รอฟังข้อสรุปก่อนทำไมไม่ใช้แอปเป๋าตังคุณจุลพันธ์บอกว่าแอปเป๋าตังไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ตอนนี้จะทำซูเปอร์แอปนะครับจะทำซูเปอร์แอปนะครับที่ไม่ใช้กระเป๋าตังเพราะว่ามันเป็นคนละธนาคารกับการกู้เงินจากธนาคารออมสินหรือเปล่าคุณจุลพันธ์บอกว่าโอ๊ยถ้าถามอย่างนี้ผมไม่รู้จะตอบยังไงเพราะคิดกันไปเองหมดแล้วมีหลายคำถามตอบไม่ได้แต่ที่แน่ๆยืนยันว่าค่าทำแอปไม่ใช่ 12,000 ล้านบาทดังนั้นวันนี้คำถามใหญ่สำหรับการประชุมอนุกรรมการครับ1มีรายละเอียดชัดเจนไหมวันนี้ไม่มีการประชุมเพราะรายละเอียดชัดเจนไม่มี2นะครับเรื่องการจะกู้ออมสินไหมบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้คุยแต่ไม่ได้ปฏิเสธ3ในอนาคตจะมีการกู้ธนาคารออมสินไหมจะยังเป็นตัวเลือกหรือเปล่าก็พูดว่ายังไม่สามารถตอบได้ว่าจะเป็นตัวเลือกหรือไม่เรื่องที่มาเงินสำคัญนะครับวันนี้มีการเปิดเผยข้อมูลทางเพจของ นักเรียนทุนธนาคารนะครับ ซึ่งมีการเปิดประเด็นเรื่องที่มาของเงินหรือการใช้เงินของโครงการนี้ว่าน่าจะมีการกู้เงินอย่างแน่ๆนะครับจะให้ท่านผู้ชมดูภาพจากเพจนะครับของ นักเรียนทุนธนาคารนะครับซึ่งได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่า ดูแล้วโอกาสที่รัฐบาลเพื่อไทยรัฐบาลเศรษฐาจะทำนโยบายแจกเงินดิจิทัลนั้นน่าจะทำโดยรูปแบบซึ่งมีการกู้เงินอย่างแน่นอนนะครับเป็นเพจที่มีชื่อว่า เพจนักเรียนทุนธนาคารหรือว่า Bank Student Scholarship นะครับเป็นเพจซึ่งคนจำนวนมากบอกว่าคนที่ทำเนี่ยคือกลุ่มคนที่ได้ทุนจากนักทุนธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอันนี้คืออย่างไม่เป็นทางการแต่ชื่อเพจไม่ใช่เพจนักเรียนทุนธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นเพจใช้คำว่านักเรียนทุนธนาคารนะครับเพจนักเรียนทุนธนาคารเนี่ยเขาไปรวบรวมข้อมูลซึ่งข้อมูลของเขาเนี่ยก็เอามาจากสื่อแล้วสื่อก็เอาข้อมูลชุดนี้เนี่ยมาจากคณะอนุกรรมการนะครับในข้อมูลที่ทางเพจ นักเรียนทุนธนาคารหรือว่า Bank Student Scholarship เอามาเผยแพร่เนี่ยนะครับ ระบบการใช้เงินแจก 10,000 นะครับจะมาจากการกู้เงินนะครับจำนวน 260,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับจะเป็นเงินที่มาจากทาง รัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งจะมีการกู้นะครับแต่ว่าในฝั่งของรัฐบาลจะไม่เรียกสิ่งนี้ว่าคือการกู้รัฐบาลจะใช้คำว่ามันคือการยืมนะครับแต่ยืมกับกู้เหมือนกันหรือไม่ผมเชื่อว่าคนธรรมดาที่เรียนภาษาไทยระดับป .3 ถึงป .4 เข้าใจว่าความแตกต่างระหว่างยืมกับกู้มีอยู่นิดเดียวคือกู้ใช้กอไก่ส่วนยืมใช้ยอยักษ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบนี้นะครับการกู้เงินน่าจะเกิดขึ้น 260,000 ล้านบาทนะครับภาษาการคลังใช้คำว่ามาตรการกึ่งการคลังนะครับยืมเงินรัฐวิสาหกิจมาใช้ก่อนเหตุผลที่ต้องเป็นอย่างนั้นคือรัฐบาลประกาศว่าจะแจกเงินต้นปีนะครับตอนนี้งบประมาณยังไม่อนุมัติสักบาทเดียวดังนั้นเมื่อไม่มีตังค์อนุมัติงบประมาณนะครับการใช้เงินก็ต้องไปยืมตังค์คนอื่นมาอันนี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะว่างบประมาณยังไม่ผ่านแต่อยากจะแจกเงินตั้งแต่ต้นปีดังนั้นก็ต้องมีการยืมตังค์นะครับนี่คือการประเมินของ เพจนะครับซึ่งเอาข้อมูลมาจากสื่อแล้วสื่อก็ได้ข้อมูลมาจากคณะอนุกรรมการเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเม็ดเงินที่จะยืมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 260,000 ล้านบาทนะครับน่าสนใจว่าเขาประเมินผลของโครงการว่าจะประสบความสำเร็จทางเศรษฐกิจมากขนาดไหนนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมดูตรงคำว่าSiroteTalkจะมีตัวเลข 260,000 ล้านบาทนั่นคือเม็ดเงินที่จะใช้นะครับแต่ว่าที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือโครงการนะครับถ้า ประเมินว่าถ้าทำ1 กุมภาพันธ์ก็จะมีผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจ GDP นะครับ 0.8 ถึง 1.30% นะครับนี่คือการประเมินนะครับเรื่องของนโยบายแจกเงินซึ่งวันนี้รัฐบาลไม่มีการประชุมนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะสะท้อนถึงความไม่พร้อมนะครับของฝั่งรัฐบาลพอสมควรนั้นวันนี้มีเรื่องใหม่ที่เข้ามาถล่มประเด็นนี้มากไปอีกนะครับนั่นก็คือเรื่องของที่มาหรือว่าแนวคิดของการแจกเงินนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องซึ่งอาจจะถือว่าเป็นจุดตายหรือจุดอัสดงในแง่วิชาการของการ ทำนโยบายนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการเปิดประเด็นว่าที่มาที่ไปของนโยบายนี้เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเรื่องนี้ต้องชมว่ามีนักวิชาการหรือว่านักเศรษฐศาสตร์หลายคนออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ทำให้เราได้ข้อมูลใหม่ว่านโยบายแจกเงินที่ทางรัฐบาลบอกว่าไม่เคยมีใครทำนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นนโยบายที่เคยมีการทำมาแล้วในหลายประเทศจริงๆวันนี้ต้องบอกนะครับว่า รัฐบาลสำหรับการทำนโยบายแจกเงินขณะที่รัฐบาลบอกว่านโยบายแจกเงินนั้นเป็นนโยบายที่ ใครที่วิพากษ์วิจารณ์คือคนที่ต้องการล้มรัฐบาลนั้นวันนี้ความเป็นจริงคือคนที่วิจารณ์นโยบายแจกเงินจำนวนมากคือนักเศรษฐศาสตร์รุ่นใหม่ที่ไม่เคยพัวพันกับความขัดแย้งทางการเมืองประเภทไล่ยิ่งลักษณ์ไล่ทักษิณอย่างที่รัฐบาลกำลังสร้างกระแสกล่าวหานะครับความเห็นของนักวิชาการหลายต่อหลายคนเนี่ยนะครับเปิดประเด็นที่ชี้เห็นว่านโยบายแจกเงินนั้นเป็นนโยบายที่เคยทำในประเทศอื่นมาแล้วแล้วผลจากการทำในประเทศอื่นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่านักวิชาการที่พูดเนี่ยหรือว่านักเศรษฐศาสตร์ที่พูดเนี่ยมีใครบ้างแต่ขอเปิดด้วยนักการเมืองก่อนนั่นคือคุณสิริกัญญาตันสกุลเหตุผลที่เปิดด้วยนักการเมืองก่อนไม่ใช่เพราะว่าต้องการเชียร์พรรคก้าวไกลนะครับแต่เพราะว่าคุณสิริกัญญาเป็นคนที่สังคมทั่วไปรู้จักมากที่สุดคุณสิริกัญญาวันนี้โพสต์เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่คุณสิริกัญญาโพสต์ก็คือเรื่องของนโยบายแจกเงินว่ามันเป็นสิ่งที่เอามาจากญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเคยทำเรื่องนี้มาก่อนหลายคนฟังแล้วอาจจะหูผึ่งว่าอ้าวไหนรัฐบาลเพื่อไทยบอกว่าตัวเองเป็นคนทำประเทศแรกในโลกไม่ใช่หรือนะครับคุณสิริกัญญาโพสต์ประเด็นนี้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ระบบของการแจกเงินที่เป็นนโยบายที่เพื่อไทยทำนั้นเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นเคยทำมานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผลจากการทำของญี่ปุ่นนั้นทำแล้วถือว่าไม่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับในโพสต์ของคุณสิริกัญญานะครับซึ่งโพสต์ไว้ใน Twitter คุณสิริกัญญาบอกว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็พูดเอาไว้ว่าวันก่อนคุณเผ่าภูมิแถลงว่าใช้งานวิจัยของประเทศอื่นมาเทียบไม่ได้เพราะนโยบายนี้ไม่เหมือนใครนะครับใช้ในรัศมีจำกัดแล้วใช้ได้ในแค่6เดือนก็เลยมีนักวิชาการ ส่ง paper มาให้นะครับคุณสิริกัญญาเขาบอกไว้แบบนี้ว่า paper นี้ทำวิจัยนะครับในญี่ปุ่นปี 1999 มีการแจกคูปอง 20,000 เยนนะครับจำนวน 31 ล้านใบให้กับครอบครัวที่มีบุตรนะครับ31 ล้านใบนะครับเกือบจะพอๆกับของไทยนะครับของไทย 56 ล้านคนนะครับญี่ปุ่น 31 ล้านใบแล้วในการแจกคูปอง 20,000 เยนให้กับ31 ล้านใบให้กับครอบครัวที่ไม่มีบุตรและผู้สูงอายุ ครอบครัวที่มีบุตรเนี่ยนะครับและผู้สูงอายุเนี่ยนะครับคุณสิริกัญญาบอกว่านโยบายนี้มันคล้ายกับนโยบายของเพื่อไทยเป๊ะนั่นก็คือให้ใช้เงินได้เฉพาะแค่ในละแวกชุมชนเท่านั้นนะครับการให้ใช้เงินได้ในละแวกชุมชนเท่านั้นอันนี้คือสิ่งที่ตรงกับพรรคเพื่อไทยเป๊ะอย่างแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือการเปิดเผยต่อไปนะครับว่าในการทำเรื่องนี้นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเคยทำนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนโยบายนี้ที่ญี่ปุ่นเคยทำนั้นใช้ในพื้นที่ชุมชนและใช้ได้แค่6เดือนเหมือนกันเป๊ะสิ่งที่เกิดขึ้นน่าสนใจนะครับก็คือการทำนโยบายนี้ช่วยกระตุ้นการบริโภคสินค้ากึ่งคงทนเช่นเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าได้แค่ 0.1 ถึง 0.2 เท่าของเงินที่ได้ตัวเลขนี้จะแตกต่างกับที่พรรคเพื่อไทยบอกนะครับว่าโครงการนี้มีกำไรเลี้ยงตัวเองได้เพราะว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ 2.25 หรือ 2 เท่าครึ่งโดยประมาณนะครับถ้าดูจากสิ่งที่ญี่ปุ่นเคยทำนะครับแล้วมีงานวิจัยรองรับปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับเรื่องนี้กระตุ้นเศรษฐกิจได้เพียงแค่ 0.1 ถึง 0.2 เท่าของเงินที่ใส่ไปนะครับอันนี้คือการบริโภคสินค้ากึ่งคงทนเช่นเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กส่วนการบริโภคสินค้าไม่คงทนเช่นอาหารและน้ำมันหรือสินค้าบริการนั้นนโยบายนี้ที่ญี่ปุ่นเคยทำคือการแจกเงินนะครับ31 ล้านใบยูคูปอง 20,000 เยนนั้นไม่มีผลอะไรเลยนะครับอันนี้คืองานวิจัยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่งในแง่นโยบายเนี่ยนะครับกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่ต้องตั้งคำถามไปกับรัฐบาลว่าถ้ารัฐบาลต้องการเอาเงินของประเทศนี้ 560,000 ล้านบาทมาแจกนั้นโดยอ้างว่าแจกแล้วคุ้มนะครับเพราะเศรษฐกิจโตถ้าเป็นแบบนี้ปัญหามีอยู่ที่ว่าการแจกอาจจะไม่คุ้มเพราะเมื่อแจกแล้วเศรษฐกิจมันไม่ได้โตนะครับในโพสต์ของคุณสิริกัญญาบอกต่อไปอีกนะครับว่าเรื่องของนโยบายแจกเงินนะครับที่กำลังจะทำกันนั้น ถ้าดูต่อไปนะครับนอกเหนือจากการที่เป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นเคยมีคนทำไปก่อนแล้วแล้วไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของการทำให้เงินเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับคุณสิริกัญญาเขาบอกแบบนี้นะครับว่า paper ที่ทำในญี่ปุ่นปี 1999 อย่างผมบอกท่านผู้ชมไว้นะครับสิริกัญญาบอกต่อนะครับว่านโยบายนี้คือการจำกัดระยะเวลาในการใช้เงินเนี่ยนะครับถ้าดูจากญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีผลต่อการสร้างการเติบโตเหตุผลที่ไม่มีผลต่อการสร้างความเติบโตเพราะว่าการจำกัดเวลาจะมีผลถ้าปกติคนซื้อของน้อยกว่าระยะเวลาที่รัฐบาลกำหนดนะครับเช่นถ้าปกติใน6เดือนคนซื้อของประมาณ 5,000 บาทนะครับการจำกัดระยะเวลาให้ซื้อ 10,000 มันอาจจะมีผลแต่ว่าถ้าปกติคนซื้อของมากกว่านั้นการทำแบบนี้นะครับจะไม่มีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเลยเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นการไปลดการซื้อสินค้าในอนาคตประเด็นนี้ดีคือเวลารัฐบาลเขาบอกว่าการแจก 10,000 คือการกระตุ้นเศรษฐกิจคือการทำให้เกิดทางออกของการใช้เงินนะครับผมฟังรัฐบาลบางทีผมก็เคลิบเคลิ้มว่าถ้าเรามีเงินเพิ่มขึ้น 10,000 เราน่าจะไปใช้อะไรซื้ออะไรมากขึ้นในอนาคตแต่ถ้าฟังแบบนี้ในมุมคุณสิริกัญญาคนมีเงินเพิ่มนะครับอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มนะครับส่วนที่ซื้อเนี่ยมีแต่ซื้อเท่ากับที่ตัวเองเคยใช้ถ้าไม่มีการแจกเงินนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นอีกปัญหาหนึ่งแล้วนะครับที่การแจกเงินนั้นอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้มากอย่างที่คิดนะครับนักวิชาการที่เปิดประเด็นนี้คือใครนะครับนักวิชาการที่เปิดประเด็นนี้คนหนึ่งก็คือคุณพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์หน้าใหม่ชื่อดัง KKP ทำงานอยู่ที่เกียรตินาคินภัทรเกียรตินาคินภัทรสำคัญขนาดไหนสำคัญเพราะว่าศุภวุฒิสายเชื้อก็ทำงานที่นี่แล้วศุภวุฒิสายเชื้อพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยบรรยงพงษ์พาณิชย์คนเหล่านี้แนวคิดนะครับไม่เห็นด้วยกับนโยบายแจกเงินประเด็นคือศุภวุฒิสายเชื้ออยู่กับพรรคเพื่อไทย แต่คนที่แวดล้อมศุภวุฒิสายเชื้อไม่ได้มีมุมมองที่เห็นด้วยกับนโยบายแจกเงินเลยและนี่อาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ศุภวุฒิสายเชื้อไม่ยอมทำนโยบายแจกเงินไม่ยอมเป็นรัฐมนตรีคลังนะครับประเด็นของสิริกัญญาเรื่องนี้น่าสนใจว่าญี่ปุ่นเคยทำนะครับแต่เมื่อทำแล้วการแจกเงินไม่ประสบความสำเร็จการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยบางคนอาจจะบอกว่าคุณสิริกัญญาคุณมั่วหรือเปล่านะครับ คำตอบคือดูแล้วสิริกัญญาไม่มั่วนะครับเพราะว่าคุณสิริกัญญาเอาบทความที่ศึกษาเรื่องนี้มาบทความนี้ชื่อว่า Did Japan Shopping Coupon Program Increase Spending นะครับศึกษาโดยนักวิชาการหลายคนฉางไต้เจ๋อนะครับเป็น professor ด้านเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยชิคาโกเข้าใจว่าเป็นที่ที่ออฟเผ่าภูมิเรียนมานะครับซาโตชิชิมิสุทานินะครับอยู่ที่ สถาบันนโยบายศึกษาของประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาชาฮิโร่โฮรินะครับเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาลนะครับเป็นข้าราชการอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นบทความนี้ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการชื่อดังคือ Journal of Public Economics หรือว่าวารสารเศรษฐศาสตร์สาธารณะดังนั้นเป็นการพูดที่มีงานวิชาการรองรับนะครับสำหรับการศึกษาเรื่องนี้นี่เป็นคำถามใหญ่นะครับว่าถ้าเพื่อไทยจะดำเนินนโยบายนี้ไปนั้น1นะครับในประเทศอย่างญี่ปุ่นเคยทำนโยบายนี้แล้วไม่ใช่อย่างที่เพื่อไทยบอกว่าไม่เคยมีใครทำญี่ปุ่นเคยทำแล้วแจกเงินแล้วนะครับ31ล้านใบแจกคูปองให้ซื้อของในละแวกใกล้เคียง6เดือนไม่ประสบความสำเร็จนะครับคนซื้อของเท่ากับที่ตัวเองเคยซื้อต่อให้ไม่มีการแจกเงินนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมแต่อย่างใดดังนั้นกลายเป็นว่านโยบายนี้จริงๆแล้วคือการที่รัฐบาลแจกเงินให้ประชาชนไปซื้อของแทนที่ประชาชนต้องควักเองไม่ได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเพิ่มเพราะเม็ดเงินที่เข้าไปสู่ตลาดเท่าเดิมเมื่อเทียบกับการไม่มีการกระตุ้น คนเลือกเก็บตังค์ของตัวเองไว้แล้วใช้เงินรัฐบาลซื้อแทนใช้คูปองของรัฐบาลซื้อแทนเท่านั้นเองนะครับ นักวิชาการอีกคนหนึ่งที่จะพูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าที่หลังนะครับแต่ว่านอกเหนือจากคุณสิริกัญญาเนี่ยนะครับมีนักวิชาการอีกคนหนึ่งที่ในบ้านเราคนยังไม่รู้จักนะครับแต่เป็นนักวิชาการที่ผมเชื่อว่า เป็นนักวิชาการที่ในแวดวงวิชาการเนี่ยคนนับถือว่ามีความแม่นยำนะครับแล้วก็ มีความ เชี่ยวชาญนะครับในการประเมินแนวโน้มทางเศรษฐกิจในด้านต่างๆค่อนข้างมากเนี่ยนะครับนั่นก็คืออาจารย์ณัฐวุฒิเผ่าทวีณัฐวุฒิเผ่าทวีเนี่ยเขาเคยสอนเศรษฐศาสตร์อยู่ที่อังกฤษแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาสอนเศรษฐศาสตร์อยู่ที่ NUS ก็คือ National University of Singapore นะครับ National University of Singapore เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังของสิงคโปร์แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยแถวหน้าของอาเซียนแล้วเมื่อเป็นมหาวิทยาลัยแถวหน้าของอาเซียนก็เป็นมหาวิทยาลัยแถวหน้าของโลกด้วย ranking ดีกว่ามหาวิทยาลัยประเทศไทยนะครับณัฐวุฒิเผ่าทวีเนี่ยคนนอกวงการไม่รู้จักแต่คนที่สนใจวงการวิชาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิชาการที่มีสิ่งที่เรียกว่า integrity หรือว่าความแม่นยำทางวิชาการเนี่ยชื่อของณัฐวุฒิเผ่าทวีเป็นชื่อที่ได้รับความยอมรับอย่างสูงนะครับณัฐวุฒิเผ่าทวีเขาโพสต์ข้อความเอาไว้นะครับเรื่องของนโยบายแจกเงินนะครับถามอีกคำถามหนึ่งซึ่งสำคัญนะครับแล้วรัฐบาลยังไม่เคยตอบนะครับและจำเป็นจะต้องตอบเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับถ้าถือว่าคำถามของสิริกัญญาใหญ่นั่นก็คือการยกตัวอย่างว่าญี่ปุ่นเคยทำเรื่องนี้ไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไทยทำแล้วไม่สำเร็จจะทำอย่างไรณัฐวุฒิเผ่าทวีเขียนใน Facebook ของเขานะครับว่าขออนุญาตถามเพื่อนๆที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ครับว่านโยบายเงินดิจิทัลร้านค้าต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าไปอยู่ในโครงการด้วยถึงจะรับเงินดิจิทัลแทนเงินสดหรือเครดิตใช่ไหมอันนี้คือใช่อย่างแน่นอนทุกคนเข้าใจตรงกันว่าร้านค้าต้องลงทะเบียนแปลว่าไม่ใช่ทุกคนต้องทำนะครับใครอยากทำก็ไปลงทะเบียนทีนี้พอไม่ใช่ทุกคนต้องทำใครอยากทำไปลงทะเบียนอันนี้เกิดปัญหาแล้วต้องชมณัฐวุฒิเผ่าทวีถามคำถามได้ดีเป็นหนึ่งในคำถามที่ดีที่สุดของคนที่วิจารณ์แจก 10,000 นะครับเขาถามแบบนี้ว่าโอเคในเมื่อโครงการนี้ไม่ใช่ทุกคนต้องทำใครอยากทำไปลงทะเบียนแปลว่ามันคงมีคนไม่ลงทะเบียนใช่ไหมคำตอบคือใช่ณัฐวุฒิถามต่ออย่างนี้ถ้าร้านที่เขาไม่ลงทะเบียนนะครับเพราะเขากลัวปัญหาต่างๆเช่นสภาพคล่องนะครับเขาจะสามารถรับเงินดิจิทัลจากลูกค้าได้หรือเปล่า ถ้าเขาไม่ลงทะเบียนนะครับแต่ลูกค้าต้องการใช้เงินดิจิทัลซื้อของกับเขา เขาจะทำได้ไหม ถ้าคำตอบคือเขาทำได้ มันเกิดคำถามถัดไปนะครับ ตั้งใจฟังนะครับว่ามันจะเกิดคำถามถัดไปยังไงนะครับ คำถามถัดไปนะครับถ้าลูกค้านะครับ ต้องการใช้เงินดิจิทัลแต่ร้านค้าไม่ใช้นะครับ ปัญหาที่1คือแล้วจะทำยังไงแต่ปัญหาที่2ที่มากกว่านั้นนะครับก็คือ สำหรับร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าสู่การทำการแจกเงินดิจิทัลนะครับแล้วร้านค้านั้นมี supply chain หรือว่าร้านค้านั้นจำเป็นจะต้องซื้อสินค้าจาก ร้านอื่นที่ไม่ได้ลงทะเบียนเข้าโครงการแจกเงินดิจิทัลร้านค้านั้นจะ จ่ายเงิน กับอีกร้านหนึ่งเป็นเงินดิจิทัลได้หรือเปล่าผมอธิบายแบบนี้นะครับ ในมือผม มีนม แดดี้วัน นะครับ ผม เป็นคนขายนมแดดี้วัน ลูกค้าเอาเงินดิจิทัลมาซื้อนมแดดี้วันจากผม สิ่งที่ผมต้องทำหลังจากนี้คือ ผมก็รับเงินจากลูกค้าเป็นเงินดิจิทัล แล้วเมื่อลูกค้าซื้อ ซื้อนมแดดี้วันจากผมนะครับ ใช้เงินดิจิทัลมาซื้อนมจากผมสิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมก็ต้องไปซื้อวัตถุดิบมาทำนมใช่ไหมครับนมอัดเม็ดมันจะต้องมีวัตถุดิบมาทำนม ปัญหาก็คือว่าถ้าโรงงานที่ขายวัตถุดิบมาทำนมให้ผมเนี่ยเขาไม่ยอมรับเงินดิจิทัลเขาต้องการแต่เงินสดแต่ลูกค้าที่ซื้อ นมจากผมซื้อนมอัดเม็ดจากผมเนี่ยจ่ายผมเป็นเงินดิจิทัล แล้วผมจะเอาเงินสดจากไหนไปซื้อวัตถุดิบมาทำนมอัดเม็ด นึกออกไหมครับคำถามนี้ดีคำถามนี้ดีเพราะในการที่มีผู้บริโภคหรือประชาชนมาซื้อของด้วยเงินดิจิทัล คนที่ขายของต้องไปซื้อวัตถุดิบมาทำเพื่อขายให้กับประชาชนถ้าคนที่ขายของต้องซื้อของหรือวัตถุดิบจากโรงงานหรือแหล่งผลิตที่ไม่รับเงินดิจิทัลแต่ต้องการรับแต่เงินสดสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งที่เรียกว่า supply chain disruption ก็คือ ไม่มีเงินสดไปซื้อของ เรื่องนี้จะทำยังไงแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่อาจารย์วีระธีรพัฒน์ก็เคยตั้งคำถามไว้ว่ารัฐบาลชอบบอกว่าเงินดิจิทัลเป็นเรื่องของการหมุนเงินไปหมุนเงินมาแต่จริงๆมันไม่ใช่แค่หมุนเงินไปหมุนเงินมาในที่สุดมันต้องมีการเคลียร์เงินเป็นเงินสด แล้วทีนี้เมื่อคุณไม่เคลียร์เงินเป็นเงินสดแล้วถ้า ร้านค้าต้องการเอาเงินสดไปซื้อของร้านค้าจะเอาเงินจากไหน สิ่งนี้เรียกว่า supply chain disruption นะครับห่วงโซ่ของการซื้อสินค้ามาขายต่อจะถูกตัดลงทันทีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะทำอย่างไรนะครับผมพูดให้เห็นภาพง่ายๆยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เป็นเวลากินข้าว สมมุติทุกคนกินหมูกระทะ นะครับ ทุกคน กินหมูกระทะเนี่ยส่วนใหญ่ชอบกินเบคอนแต่บางคนอาจจะไม่กินเบคอนผมเอาเป็นว่าทุกคนกินกุ้งนะครับกินกุ้งแล้วกัน ผมเป็นคนขายกุ้งสำหรับร้านหมูกระทะเมื่อลูกค้าร้านหมูกระทะมาซื้อกุ้งจากผมลูกค้าจ่ายเงินผมเป็นเงินดิจิตอล ผมก็ส่งกุ้งให้ลูกค้าไปขายในร้านหมูกระทะแต่ ผมต้องมีกุ้งจากคนอื่นมาให้ผมอีกทีนึงเพื่อผมจะขายกุ้งสำหรับร้านหมูกระทะได้ สมมุติว่าคนส่งกุ้งให้ผมเป็นฟาร์มกุ้งที่สุราษฎร์เป็นฟาร์มกุ้งที่ระยองเป็นฟาร์มกุ้งที่ตราดเขาบอกว่าเขารับแต่เงินสดเขาไม่รับเงินดิจิตอล แต่คนที่ซื้อกุ้งจากผมไปทำร้านหมูกระทะดันจ่ายผมเป็นเงินดิจิตอล คำถามคือแล้วผมจะเอาเงินสดที่ไหนไปซื้อกุ้ง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า supply chain disruption ซึ่งอาจารย์ณัฐวุฒิเผ่าทวีถามได้ดี แล้วยังไม่มีใครในรัฐบาลเพื่อไทยตอบเรื่องนี้นะครับจริงๆคนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้ดีคืออาจารย์วีระธีรพัฒน์แต่ว่าเนื่องจากวิธีพูดเป็นแบบดุดันนะครับคนก็เลยอาจจะไม่ได้สังเกตว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับแล้วผมมั่นใจว่าเรื่องนี้นะครับ ยังไม่มีใครถาม นะครับพรรคเพื่อไทยเองก็ยังไม่ตอบ นะครับเพราะว่าเรื่องนี้พูดจริงๆเริ่มตอบยากแล้ว นะครับอาจารย์ณัฐวุฒิเผ่าทวีตอบว่าถามต่อว่าหรือแปลว่าทุกๆร้านในประเทศไทยจำเป็นต้องลงทะเบียนกับการทำดิจิทัลให้หมดทำบิตคอยน์รอบนี้ให้หมด เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแปลว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเพราะถ้าทุกคนต้องทำก็ไม่ต้องลงทะเบียน ใช่ไหมมันเริ่มมีปัญหาใหม่ๆผุดขึ้นมาจากมุมมองของนักวิชาการจากการตั้งคำถามกับเรื่องนี้ในแง่ต่างๆเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นจุดตายของนโยบายนี้นะครับที่คำถามต่างๆมันเริ่มปรากฏขึ้นมาแล้วคำถามต่างๆที่ปรากฏขึ้นมานั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีการตอบในเชิงนโยบายส่วนใหญ่มันจะเป็นการตอบในเชิงตอบโต้ทางการเมืองเช่นบอกว่าใครที่วิจารณ์นโยบายนี้มีแต่แก๊งนักวิชาการสากกระเบือนะครับบอกว่าใครที่วิจารณ์นโยบายนี้มีแต่แก๊งล้มยิ่งลักษณ์นะครับแก๊งล้ม ทักษิณแก๊งต่อต้านพรรคเพื่อไทยผมคิดว่าคนอย่างณัฐวุฒิเผ่าทวีนะครับเขาเป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์ที่อังกฤษและปัจจุบันสอน UNUS คนแบบนี้ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งการเมืองในช่วงปี 49 จนถึง 657 ประเภทไล่ทักษิณไล่ยิ่งลักษณ์ล้มเพื่อไทยคนเหล่านี้คือคนรุ่นใหม่ที่เขาเห็นว่านโยบายนี้มีปัญหาจริงๆ แล้วเขาอยากได้คำตอบเพราะเงิน 5.6 แสนล้านเป็นเงินที่เยอะและเป็นเงินของประชาชนสิ่งนี้เป็นปัญหานะครับเพราะว่าฝั่งรัฐบาลเองเลือกจะไม่ตอบคำถามนี้และมีแนวโน้มจะตอบคำถามนี้แค่โดยการตอบด้วยประเด็นการเมืองโจมตีคนวิจารณ์ว่าคนวิจารณ์เป็นสากกระเบือนะครับหรือแม้กระทั่งสื่อซึ่งใกล้ชิดรัฐบาลก็บอกว่านโยบายนี้มันเยี่ยมจริงๆเพราะถ้านโยบายนี้มันไม่เยี่ยมถ้านโยบายนี้มันห่วยเนี่ยนะครับคนที่วิจารณ์คงไม่เยอะแล้วก็สร้างตรรกะวิบัติขึ้นมาว่าเมื่อมีคนวิจารณ์นโยบายนี้เยอะแปลว่านโยบายนี้ดีเหมือนกับนโยบายจำนำข้าวคนวิจารณ์เยอะแปลว่านโยบายดีเหมือนกับ30 บาทรักษาทุกโรคนโยบายไหนคนวิจารณ์เยอะแปลว่านโยบายดีถ้าใช้ตรรกะแบบนี้แล้วรัฐบาลฟังรัฐบาลเจ๊งครับ การที่คนวิจารณ์นโยบายเยอะแปลว่านโยบายมีปัญหาไม่ใช่แปลว่าคนวิจารณ์เยอะนโยบายมันดีคนถึงวิจารณ์ถ้านโยบายดีคนเขาไม่วิจารณ์ นะครับนี่คือคำถามใหญ่ของนโยบายซึ่งมันเริ่มเจอคำถามที่หนักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่ารัฐบาลยังมีเวลาในการตอบนะครับนั่นก็คือ จนถึงวันที่31นะครับจะทำเรื่องนี้อย่างไรนะครับ รัฐบาลยังมีเวลาคิดยังมีเวลาเคลียร์แต่ถ้ารัฐบาลเคลียร์เรื่องนี้ไม่ได้ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นคนที่จะ หนักที่สุดก็คือคุณเศรษฐาเองนะครับเพราะว่าจากตรงนี้คือวันที่19ไปถึงวันที่30ตุลาก็ใช้ระยะเวลาอีกเพียงแค่12วันนะครับนี่คือคำถามเชิงนโยบายนะครับที่เป็นประเด็นใหม่ที่ร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับการถูกจับโป๊ะว่านโยบายนี้เคยทำมาแล้วในญี่ปุ่นเป็นเรื่องสำคัญด้วยเช่นเดียวกันเพราะแปลว่า ในโลกนี้มีองค์ความรู้นะครับที่สามารถจะเอามาเป็นแนวทางในการแจกเงินได้และในองค์ความรู้ที่โลกมีนะครับใน Journal of Public Economics นั้นบอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่านโยบายนี้เมื่อทำแล้วมันไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่พูดกันการเติบโตทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นนะครับเพียงแค่ 0.2 เท่าเท่านั้นเองซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตที่น้อยมากนะครับสำหรับการทำนโยบายอย่างที่ กำลังพูดกันนะครับนี่ก็คือเรื่องของนโยบายนะครับแจก 10,000 ซึ่ง อาจจะใช้คำว่าเจอตอแล้วก็ได้และเป็นตอใหญ่ด้วยจนทำให้วันนี้คณะอนุกรรมการนั้น เลื่อนการประชุมออกไปก่อนยอมรับตรงๆว่ารายละเอียดยังไม่มีนะครับเรื่องใหญ่แบบนี้ไม่ควรจะมีการเลื่อนการประชุมเลยเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับเม็ดเงินประมาณ 560,000 ล้านบาท ย้ำนะครับเรากำลังพูดถึงการประชุมที่เกี่ยวข้องกับเม็ดเงิน 560,000 ล้านบาทที่ หน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่าวันนี้ยังไม่พร้อม ขอเลื่อนการประชุมออกไปก่อนคำตอบนี้น่าตกใจนะครับว่ามีความไม่พร้อมเกิดขึ้นนะครับในโครงการใหญ่ ขนาดนี้ได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของนโยบายแจกเงินที่ต้องจับตาแล้วนะครับว่ามีปัญหาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะชวนท่านผู้ชม